กราบสวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับ กิเลนผยองนะครับ เตรียมกลับมาใช้ชื่อเดิมเมืองทองยูไนเต็ดหลังจากสปอนเซอร์หลักอย่าง SCG นะครับที่ทำสัญญากำลังจะหมดลงครับและยังไม่มีวี่แววที่จะต่อหรือขยายสัญญาออกไปเลยครับซึ่งทำให้เมืองทองจะต้องถอดคำว่า SCG ออกจากชื่อสโมสรรวมไปถึงโลโก้ของ SCG ที่เกี่ยวข้องกับสโมสรทั้งหมดออกไปด้วยคาดว่าสาเหตุหลักจากการไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่เพราะเมืองทองนั้นไร้ถ้วยแชมป์มามากกว่าสี่ฤดูกาลแล้วครับไร้นักเตะบิ๊กเนมหรือนักเตะทีมชาติเพราะถูกปล่อยตัวขายหมดครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในสโมสร สำหรับ SCG ครับเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในเมืองทองตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมาเป็นระยะเวลากว่า แปด ปีแล้วครับโดยกิเลนผยองภายใต้โลโก้ของ SCG นั้นสร้างผลงานไว้มากมายครับอย่างสองแชมป์ไทยลีกในปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองแชมป์โตโยต้าลีกคัพนะครับในปี สองพันสิบหก โดยคว้าแชมป์ร่วมกับบุรีรัมย์ครับและปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพครับในปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งแชมป์แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด คว้าตั๋วลุ้น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มได้สองครั้งครับในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบเจ็ด ครับสำหรับอีกข่าวนะครับกองหลังจอมถล่มประตูครับฟลูมิเนนเซ่ครับยืนยันปล่อยดิเกาซบบุรีรัมย์นะครับฟลูมิเนนเซ่ครับแถลงการปล่อยกองหลังกัปตันทีมวัย สามสิบสอง ปีแล้วโดยจะย้ายไปค้าแข้งในไทยลีกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับฟลูมิเนนเซ่ครับทีมดังในศึกซีเรียเอของ brazil นะครับแถลงการยืนยันปล่อยดิเกากองหลังกัปตันทีมครับย้ายไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกโตโยต้าไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยครับ Globo Sport ครับสื่อใน brazil เพิ่งรายงานว่ากองหลังวัย สามสิบสอง ปีได้รับข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ครับจากปราสาทสายฟ้านั่นเองครับทำให้ตัดสินใจย้ายกลับไปค้าแข้งในทวีปเอเชียอีกครั้งแม้ว่าจะเหลือสัญญากับทีมไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง และล่าสุดครับทางด้านฟลูมิเนนเซ่ก็ยืนยันถึงดีลนี้อย่างเป็นทางการแล้วครับ สำหรับดิเกาครับค้าแข้งให้กับฟลูมิเนนเซ่สองช่วงเริ่มจากปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม ครับและกลับมาเล่นในทีมอีกครั้งครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปัจจุบันนี้ครับจนขึ้นแท่นเป็นกองหลังที่ยิงเยอะสุดเป็นอันดับที่หกในประวัติศาสตร์สโมสร ด้วยผลงาน สิบเอ็ด ประตูจาก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เกมครับรวมถึงยังเคยไปอยู่กับอีกหนึ่งทีมดังครับในบ้านเกิดอย่างคูไซโรและที่สำคัญยังผ่านประสบการณ์โลดแล่นในทวีปเอเชียมาแล้วครับทั้งอัลฮิลาลยักษ์ใหญ่ของซาอุดิอาระเบียและอันซาจาในลีก ยู เอ อี ครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากทุกท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ